สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน เข้าสู่การรายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ของนางสาวพัชรีพรมูลทรัพย์ หรือครูพัฒน์ค่ะ สำหรับในวันนี้น้องแก้มแดงจะมาเป็นตัวแทนของคุณครูพัฒน์เพื่อมานำเสนอตามตัวชี้วัดนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ การสร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร ครูพัฒน์ได้ดำเนินการตามกระบวนการดังนี้ค่ะ 1. รวบรวมวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐาน 2. จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัย 3. นำเสนอคณะกรรมการให้ความเห็นชอบ 4. นำหลักสูตรไปใช้ 5. ประเมินผลการใช้หลักสูตร 6. ปรับปรุงแก้ไขหลักสูตรค่ะ การออกแบบการจัดการเรียนรู้ ครูพัฒน์ออกแบบแผนการจัดประสบการณ์ ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 โดยเน้นให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านการปฏิบัติจริง หรือ Active Learning และบูรณาการรูปแบบการเรียนรู้เชิงสร้างสรรค์ หรือ Creative Learning ในกิจกรรมหลัก 6 กิจกรรม เพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างองค์รวม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ครูพัฒน์ได้พัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่สามารถแก้ไขปัญหาการเรียนรู้ของผู้เรียนได้ โดยใช้รูปแบบการเรียนรู้ Active Learning บูรณาการกับ Creative Learning เห็นไหมคะ เด็กๆได้ทำกิจกรรมสนุกๆมากมาย และมีผลงานสร้างสรรค์มากมายเลยค่ะ การสร้างและหรือพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ ครูพัฒน์สร้างสื่อการสอนตามหน่วยการเรียนรู้ โดยเน้นให้สื่อสามารถใช้งานได้จริง มีความแข็งแรงคงทน หรือมีการประยุกต์ใช้วัสดุเหลือใช้ในการสร้างสื่อการสอนด้วยนะคะ เพื่อส่งเสริมให้เด็กๆได้รู้จักคุณค่าของสิ่งของ นอกจากนั้นเด็กๆยังมีส่วนร่วมในการสร้างสื่อการสอนบางชิ้นด้วยค่ะ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ใช้แบบบันทึกพัฒนาการในโปรแกรม Microsoft Excel ค่ะ โดยการประเมินพัฒนาการจะใช้วิธีการที่หลากหลาย เช่นการสังเกตการปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน หรือการเล่นร่วมกับเพื่อน การประเมินพัฒนาการจากใบงานหรือผลงานของนักเรียน และการสอบถามพูดคุยกับผู้ปกครองนักเรียนค่ะ การศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ จากการประเมินพัฒนาการด้านสติปัญญา ตัวบ่งชี้ที่ 9.2.1 อ่านภาพ สัญลักษณ์ คำ พร้อมทั้งชี้หรือกวาดตามมองข้อความตามบรรทัด พบว่ามีนักเรียนหลายคนที่ยังไม่สามารถทำได้คล่อง จึงนำไปสู่การทำวิจัยในชั้นเรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 เรื่องการพัฒนาความสามารถในการจำและความคงทนในการจำพยัญชนะไทยของนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 3 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 โดยการจัดกิจกรรมตารางพยัญชนะไทย 9 ช่องค่ะ สรุปผลการจัดกิจกรรม หลังการจัดกิจกรรมแล้ว นักเรียนรู้จักพยัญชนะไทยมากขึ้นค่ะ การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ครูพัฒน์ได้จัดบรรยากาศที่เหมาะสม สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียน และสร้างแรงบันดาลใจ ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้เกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน ทักษะการเรียนรู้ และนวัตกรรม การอบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ครูพัฒน์มีการอบรมบ่มนิสัยผู้เรียนอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นตอนเข้าแถวเคารพธงชาติ ก่อนนอน สวดมนต์ หรือการพาเด็กๆไปวัดในทุกวันพระ ส่งเสริมให้เด็กๆมีจิตสาธารณะ มีคุณธรรม จริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงามค่ะ การนำเสนอมาถึงด้านที่ 2 แล้วนะคะ ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ไปกันต่อยาวๆเลยนะคะ ครูพัฒน์ได้มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน และรายวิชา โดยการจัดทำข้อมูลของนักเรียน เป็นปัจจุบัน งานประจำชั้นเรียนแบบประเมินต่างๆ เพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน นอกจากนั้นยังมีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล จากกิจกรรมโฮมรูมนักเรียน พร้อมทั้งดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง โดยแจ้งข้อมูลข่าวสารที่สำคัญให้กับนักเรียนและผู้ปกครองทราบอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ ในส่วนของการปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ได้รับหน้าที่หัวหน้าวิชาการปฐมวัย เป็นกรรมการฝ่ายบริหารงานวิชาการ กรรมการฝ่ายบริหารทั่วไป รับผิดชอบโครงการโรงเรียนประชารัฐ โครงการส่งเสริมการเรียนรู้เด็กปฐมวัย โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย และหัวหน้าเวรวันพุธค่ะ การประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย หรือสถานประกอบการ แน่นอนว่าครูพัฒน์ได้มีการติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครองอย่างเป็นประจำ ทั้งในช่องทางกลุ่มไลน์ห้องเรียน Facebook ส่วนตัว หรือแม้กระทั่งการแชร์ข้อมูลข่าวสารที่ได้ลงไว้ในเพจโรงเรียนวัดท่าเรือ เพื่อให้ผู้ปกครองได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมต่างๆที่ทางโรงเรียนได้จัดขึ้นค่ะ ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ในการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ครูพัฒน์มีการเข้ารับการอบรมทั้งรูปแบบปกติและรูปแบบออนไลน์ มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดประสบการณ์ให้เป็นไปตามค่าเป้าหมายที่สถานศึกษาได้กำหนดไว้ อีกทั้งยังนำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และการพัฒนานวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ โดยในปีการศึกษา 2565 ภาคเรียนที่ 2 ครูพัฒน์ได้ทำวิจัยเรื่องการพัฒนาความสามารถในการจำและความคงทนในการจำพยัญชนะไทย โดยจัดกิจกรรม ตารางพยัญชนะไทย 9 ช่อง และจัดกิจกรรมอื่นๆ เพื่อพัฒนาศักยภาพของนักเรียนเป็นรายบุคคลด้วยนะคะ ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ครูพัฒน์ได้จัดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์หน่วยโลกสวยด้วยสีสัน โดยใช้รูปแบบการเรียนรู้เชิงสร้างสรรค์ เพื่อมาพัฒนาจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 3 ผลการจัดกิจกรรมพบว่านักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 3 ร้อยละ 81.25 มีผลการพัฒนาตามมาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มาตรฐานที่ 11.1.1 คือ มีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ระดับ 3 สูงกว่าผลลัพธ์ที่คาดหวัง คือร้อยละ 70 และนักเรียนชั้นอนุบาล 3 มีพัฒนาการความคิดสร้างสรรค์ผ่านเกณฑ์ร้อยละ 100 ซึ่งตรงตามผลลัพธ์ที่คาดหวังคือร้อยละ 100 ค่ะ องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ครูพัฒน์ได้ปฏิบัติงานตามที่ผู้บังคับบัญชาได้มอบหมาย และมีส่วนร่วมในการดำเนินงานหรือกิจกรรมในองค์กรอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียนค่ะ จากการมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน ส่งผลให้ครูพัฒน์มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้อที่ 1 ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ข้อที่ 2 มีความซื่อสัตย์ สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และต่อผู้เกี่ยวข้อง ในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เช่น การเข้าร่วมประชุมครูและบุคลากรทุกครั้ง ข้อ 3 กล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง ชอบธรรม ข้อที่ 4 มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตน หรือพวกพ้อง ข้อที่ 5 มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลัง ความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ 6. ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ 7. ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา 8. เคารพศักดิ์ศรีและความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิของเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล 9. ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ 10. การมีวินัยและการรักษาวินัย และมั่นใจว่าครูพัชจะยังคงรักษามาตรฐานของตนเองเอาไว้อย่างนี้ตลอดไปค่ะ จบการนำเสนอแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ